ก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ครับ ช่องของผมจะสอนการตัดผมสำหรับขั้นพื้นฐาน พี่ๆที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมจะอัพคลิปลงทุกวัน2 ทุ่มตรงทุกวันนะครับผม วันนี้ละครับเราก็จะมาแนะนำในการตัดรองทรงสั้นครับผม ก็มีหลายท่านนะครับว่าตัดรองทรงสั้นยังไงที่จะไม่ให้ต้องใช้หวีใหญ่เยอะนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าพึ่งไปสะบัดหรือว่าเผยอปัตเตอร์เลียนออกเร็วนะครับ ถ้าตัดรองทรงสั้น ให้เราไถโดยใช้ท่อนแขนนะครับ ไถขึ้นไปโดยการ วางชิดติดศีรษะแบบนี้นะครับ แล้วก็ไถขึ้นไปค่อยๆยก ตัวปัตเตอร์เลียนห่างออกจากสีหนังศีรษะเล็กน้อย นะครับไถออกไปห่างศีรษะทีละน้อยละน้อยนะครับ ก็จะทำให้เราไม่ต้องใช้หวีใหญ่เยอะจนเกินไปครับ ถ้าช่างใหม่ยังไม่คล่องให้ใช้สองมือประคองนะครับ ถ้าเราเผยอปัตเตอร์เลียนแบบนี้ก็จะได้เป็นรองทรงกลางนะครับ หรือว่ารองทรงสูงนะครับ จะไม่ใช่เป็นรองทรงสั้น เราก็จะต้องมาใช้หวีใหญ่เก็บขึ้นไปอีกนะครับ ก็อาจจะทำให้ใช้หวีใหญ่เยอะ และอาจจะทำงานช้าครับผมสำหรับการใช้ฟันรองนะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันครับนะครับ อย่าพึ่งเผยอปัตเตอร์เลียนออก ให้ไถตรงสูงขึ้นไปก่อนนะครับ หายใจลึกๆนะครับ หายใจลึกๆ3 ครั้งนะครับ ส่วนมากช่างใหม่จะกลัวแล้วก็ไปหยุดแล้วก็ไปจับสะบัดปัตเตอร์เลียนออก ก็ทำให้เป็นกลายเป็นรองทรงกลาง เราต้องใช้หวีใหญ่เยอะขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าเราไถขึ้นไปโดยการใช้ท่อนแขนจะยังไม่สะบัด โดยการตีตัวปัตเตอร์เลียนออกห่างหนังศีรษะ ก็จะทำให้เส้นผม balance กันขึ้นไป จึงได้ใช้หวีใหญ่น้อยลง จบงานได้เร็วขึ้นครับ สำหรับช่างใหม่ที่ชอบฟันรองก็ลองฝึกดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับช่างใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตาม เพราะว่าเราจะอัพคลิปวิดีโอลงทุกวัน2 ทุ่มตรงครับ โชคดีครับผม